ผมจะมาสาธิตวิธีการ มาบอกสอนวิธีการหาคำศัพท์แบบ
오빤 강남스타일.
ก็ไม่ง่ายหรอกครับมันก็แล้วแต่ดวงฮะ
강남스타일.
เริ่มได้ฮะวิธีแรกก็ ให้กด start ปุ๊บก็หาคำศัพท์จากข้างบนนะ
낮 에는 따사로운 인간적인 여자, 커 피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오 면 심장이 뜨 거 워지는 여자,그 런 반전 있는 여자.
เจอเลยฮะ เจอฮะสี่คำครับต่อไปคำว่า red ครับ กับหายากจัง เนี่ย
나는 선어 해.
มัสเอากำ master ฮะเจอแล้วครับ
낮에 는 너만 큼 따사로운 그런 선어해.커 피 식기도 전에 원샷 때리는 선 어 해.
เอาคำ อะไรดี มินิแอคฮะ
밤이 오면 심장 이 터 져 버리는 선 어 해.
อะไรชันๆสักอย่างอ่านไม่ออกช่างแม่งนะครับเอามั่วแม่งเลย
선어해.
แฮนเฮียล่ะ
아름다워 사랑스러
เออ
워. 그래 너, 그래 바로 너.
แฮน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 
아름다 워 사랑스러워. 그래 너, 그래
ไม่เห็นน่ะ
지금부터
เอา red ก่อนแล้วกัน
가볼까.
red ใช่บอกว่าเนี่ย
오빤 강남스 타일.
ไม่มีว่ะ
강남스타일.
เวลากู
오빤 강남 스 타일.
เว้ย มันไม่มีอ่ะดูดิ โอ้ไม่มีจริงๆอ่ะ
강남스 타 일.
โอ้นี่ไง VIP สัตว์
오빤 강남스 타일.
เว้ย เอาใหม่เอาใหม่แล้วรอบนึงอ่ะแล้วดิ โอ้ เยอะ
오빤 강남스타일.
ฮะแทงครับ ไอเชี่ยไม่มี เวลากู
정숙해 보이 지만 놀 땐 노는 여 자, 이 때 다 싶으면 묶었던 머리 푸 는 여자, 가렸지만 웬 만한 노출 보다 야한 여 자, 그런 감 각적인 여 자.
เวลาครับเราหาคำเนี่ยเจอ item แล้วเนี่ย สวัสดนะ คำมันไม่รู้ช่างแม่มันเก็บไว้ก่อนนะเริ่มจากฮีโร่เฮียทุกอย่าง เนี่ยฮีโร่แรงอ่ะเจอแล้วโอ้ double นะเอาดาวเท้าแล้วกันดาวเท้าแล้วก็
점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어 해.
หา เฮ้ยไม่ช่วยผมหน่อยดิไม่มีใครช่วยฮะ
완 전 미쳐
เอา double แล้วกันนะเอ้ย double up เนาะ
사상이
โอเคได้แล้วแล้วก็
그런 선어해.
ดีดิวิสิตเดวิชั่นเนาะ แล้วก็ไมโครเฮียอะไรไมโครยูซี่แล้วก็คังเคิลเนาะ มาร์กก่อนมาร์กเจอแล้วว่ะ เฮ้ยแม่งเจอมาร์กแล้วว่ะ ไอ้เชี่ยคำเดียว นี่ฮะคังเคิลนะโอ้โหสุดยอดนะครบ10 คำแล้วครับโอ้เบ้ <laughs> จบนะฮะ มันก็จะมีสูตรการหาอยู่ก็ใครตาไว้ก็ได้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเล่นได้อีกเปล่าวะ เอากำโอ้เล่นผมได้แค่นี้ แค่นี้ จบแล้วอ่ะ